ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มาแล้วเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับพี่น้อง เดือนมกรากะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับ PP ฟาร์มขอนแก่นครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมีงัวชุดใหม่สุดโตเด้อพี่น้องครับ มาฝากพี่น้องให้ได้เลือกได้ชม ผู้ใดหางัวท้องอยู่กะมีหัวโล้นกะหลายโตอยู่ครับพี่น้องครับ งัวขาวกะมี งัวโบดกะมี สีแดงใหม่กะมีนะครับ หรืออยากได้เป็นแม่ลูกที่เป็น 2 ได้ 3 กะมีให้หลายอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ พิกัดกะอยู่ที่บ้านแก่นพยอม ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น กะอยู่แถวๆ ข้างๆ สนามบินขอนแก่น หรือข้างๆ แถวๆ มอขอนแก่นนี่แหละครับพี่น้อง เอา EP ที่ 39 แล้ว อยากได้ตัวใดเดี๋ยวมาเลือกเอานะครับ ก็มีมาฝากพี่น้อง ก็ราคาน่าสนสมราคาสุดโตเลยพี่น้องเด้อ เอา ก่อนอื่นก็ไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกันครับ มื้อนี้ EP 39 ครับ มื้อนี้มีแม่ลูกแม่ท้องครับ แล้วก็แม่ท้องแม่สาวครับ มาแบ่งปันครับมื้อนี้
ครับผม
ครับ 13 เบอร์วันนี้ครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ 0629122772 ครับ เฟซบุ๊กพงษ์สวัสดิ์ช่างลายครับ แฟนเพจกะ PP ฟาร์มคนเลี้ยงวัวขอนแก่น 2 ครับ โปรโมชั่นกะส่งฟรี 100 กิโลเมตรครับ
ครับผม
ครับ รับประกันตำหนิสากลครับ มีใบซื้อขายไว้รับประกันครับ
ครับผม ตัวแรกเอาตัวไหนครับน้องต้น
ตัวแรกเอาเป็นแม่ลูกแม่ท้องครับ
เอาแม่ลูกแม่ท้องให้ก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาราคาอาจจะบ่ได้เรียงกันเด้อพี่น้อง เอาตาม ครับ ไอ้งัวนี่เบิ่งนี่แหละ แม่ลูกแม่ท้อง อันนี้ก็ถือว่ากับแม่ใหญ่แล้วก็ลำตัวยาวดีอยู่ครับผม
แม่สูง 145 ครับ
แม่สูง 145 เป็นลูกตัวผู้เด้อพี่น้อง
ครับ ลูกผู้ แดงดี แม่ท้อง 5 เดือนนะครับ
ท้อง 5 เดือนกับท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับช็อกโกแลตนะครับ
ท้องช็อกโกแลต แม่ท้องช็อกโกแลตจักเดือนก็ 5 เดือน
5 เดือนครับ ประกันท้อง
ลูกนี่จักเดือนล่ะครับ
ลูกได้ 7 เดือนครับ
7 เดือน ลูกพ่อใดครับ
ลูกผู้โคมโตครับ
โคมโตนะครับ
ครับ แต่ว่าแม่ท้องช็อกโกแลต
เป็นแม่โบดใหญ่ ลูกใดลูกสองกันบ่
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องเด้อครับเด้อ เอาคู่นี้ซื้อสองได้สามเท่าไหร่ครับนี่
ครับ คู่นี้เปิดไว้ 39,000 บาทครับ
สองได้สาม 39,000 ไหมพี่น้องครับ เอาซื้อตีซะว่าซื้อแม่แถมลูกตัวนี้ไปนะครับเนาะ
แม่นครับ
39,000 30,000 กว่านะครับพี่น้องครับ ครับ กับพ่อเอาอยู่แต่พ่อแม่มันเด้
ครับ อันนี้ แต่แม่มันก็ 30,000 กว่าได้อยู่แล้วครับ
แม่นครับ เฉพาะแม่ก็ 30,000 กว่าแล้ว เอาแถมตัวนี้ไปให้อีกนะครับ
แม่นครับ สำหรับซื้อแม่แถมลูก
นี่นะครับเด้อ ถึงรับประกันอยู่นี่บ่มีหยังเนาะ
แม่นครับ ประกันตำหนิ ประกันท้องครับ
ประกันตำหนิประกันท้อง เอาเบิ่งมุมนี้ก่อนนะพี่น้องครับ นี่สิเบิ่งรูปตัวแม่เพิ่นจะชัดบ่นี่ นี่
แม่เพิ่นแบบลึกเลยเด้อครับ
ลึกแล้วก็ยาวพร้อม หลังตรงดิกเลยพี่น้อง สีมื้อนี้อาจจะเป็นเพี้ยนเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนมันสิตกเนาะ ก็เอาตามนี่มาเบิ่งตัวจริงอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้พายุก็สิเข้าครับพี่น้องครับ นี่ เป็นงัวโบดเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งชัดๆ ไปทีละมุมทีละส่วนครับ ดูทุกๆ มุม นี่เป็นงัวโบดนะครับ หางบ่ดอกบ่แซมกะเพิ่นประกันตำหนิให้ ตำหนิบ่มีหยังนะครับ กะเบิ่งข้างนี่กะสีบ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อ นี่ เบิ่งเอา ผมก็สิย่างอ้อมๆ ให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ลูกแดงดีอยู่
ครับ แม่ก็สีแดงเข้ม
แม่ก็แดงเข้ม เอา 39,000 ไหมพี่น้อง แม่นแต่ตัวแม่ก็ได้เลยตัวนั้น
ครับ ราคานี่ต่อรองได้อีกนะครับ
ต่อรองได้อีกนะครับ แม่นพี่น้อง ส่งฟรีให้ 100 กิโลอยู่แล้วนะครับ หรือผู้ใดอยากไปมีรถอยากจะมาแก่เอาเอง จะกะมาเอาได้ เพิ่นจะลดให้ได้หลายอีกนะครับพี่น้อง นี่ เอานะครับเนาะ นี่ตำหนิบ่มี ผู้ใดสงสัยตำหนิอีหยังนะครับเนาะ ก็ถามเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ เบิ่งกว้างๆ นำอีก อันนี้แค่เบอร์แรกนี่ครับพี่น้องครับ ครับ นี่ เบอร์ที่ 2 ต้น เอาเบอร์อะไรครับ
สาวน้อย F1 ครับ
ตัวนี้ถือว่าเด็ดเลยนะครับ สาว F1 ตัวนี้ นี่แหละ สูงก็สิ 135 ได้เลย
แม่นครับ 135 หนาๆ เลยครับ
135 หนา หลังตรง ตัวนี้หนอกตั้งดีนะครับตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
แม่น ลูกอเมริกา 779 ครับ
น้องจักเดือนเหรอครับ
ได้ 16 เดือนครับ
16 เดือนนี่ครับ ผมพยายามให้เบิ่งมุมนี่
ครับ
เออ หันหลังพุ่นลูก เออ รอมันหันหน้าทางพุ่น เดี๋ยวให้เบิ่งความสมส่วน อึ๊บ นี่ลูกอเมริกา
แม่นครับ
779 นะครับเนาะ
เชื่องๆ ครับ ตำหนิบ่มีนะครับ
เออ นี่ เอาตัวนี้ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 39,000 บาทครับ
นี่ 39,000 เด้อพี่น้องเด้อ สูง 135 ตัวสูงใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ แม่นครับ เบิ่งมุมนี่
หนาๆ เลยนะครับ ท้ายก็หนา
อันนี้เขาเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยจนหายแล้ว
แม่นครับ
เป็นงัวที่ก็ถือว่าโบดเข้มคือกันครับผม
ใบเพชรครบแล้วครับ
ใบเพชรมีให้แล้วเด้อครับเด้อ นี่ตัวนี้ เบิ่งแข้งขาเบิ่งเล็บ ครับ บ่มีปัญหานะครับ ก็สิยังอ้อมๆ ให้ดูนะครับ เออ นี่ ตำหนิบ่มีนะน้องต้นเนาะ
ครับ ตำหนิบ่มีครับ
โอ้ ตัวนี้สวยเลยล่ะพี่น้องครับ งัวสาว 39 พร้อมใบเพชรนะครับเด้อ F1 สายพัฒนาเขารู้กันครับผม งัวโบด นี่แหละ สีด้านซ้ายก็ได้พี่น้องครับ เบิ่งเอา นี่ เบิ่งมุมนี้นำนะครับ ตัวนี้เด็ดนะครับ เบิ่งมุมสูงมาเลยพี่น้อง
ท้ายหนาๆ ครับ
เออ ยางบึกๆ เลยล่ะตัวนี้นะครับ นี่ เบิ่งมุมสูงนะครับ ตัวนี้จัดว่าเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตัวจริงเอา ผู้ใดเห็นท่ามันยืนบ่ชัดก็ย้อนขึ้นไปเบิ่งเมื่อกี้เอานะครับ
ครับ ยืนงามครับ
เด็ดๆ ยืนงามสวยๆ เลยล่ะนี่ ยกๆ เอาตัวเบอร์ 2 นะครับพี่น้องครับ สีแดงเข้มนะครับ
แม่นครับ
ตัวที่ 3 ครับ
ครับ แม่ลูกครับ
นี่แม่ลูก อันนี้ตัวแม่เด้อพี่น้องบัดนี้
ครับ ตัวแม่
ลูกแม่ ลูกแขนอันตันดีเลยล่ะครับผม แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง 140 ครับ
แม่ไซส์ 140 เด้อครับเด้อ ลูก ครับ แดงเข้มนะครับเนาะ ลูกจักเดือนแล้วครับน้องต้น
ตัวนี้ลูกได้ 4 เดือนครับ ลูกฮูตัน
ลูกฮูตัน 4 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ
ลูกฮูตัน 4 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ลูกก็ย่างหนา
ลูกย่างหนาเลยนะครับ
ครับ เนาะ แต่ว่าแม่เพิ่นจะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
แม่อาจจะบ่ทันได้เต็มปานใดพี่น้องครับ เอาถึกง่ายก็คือจ่อยยั่วไปเลี้ยงเอานะครับเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าลูกเนื้อหนังดีอยู่
แม่น ให้ลูกเนื้อหนังดีก็คือลูกมันกินนมนั่นแหละพี่น้อง
ครับ แม่ก็ผสมแล้วนะครับ
แม่ทับให้พ่อใดครับน้องต้น
แม่ทับพริกแดงครับ
แม่ทับพริกแดงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ สิให้เบิ่งเหลี่ยม ลูกคู่นี้ก็ถือว่าเด็ดเลยเด้อครับเด้อ เอาคู่นี้ต้นเปิดเท่าไหร่นี่
32,000 บาทครับ
อันนี้ 32,000 หนึ่ง มันได้ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะ ลูกตัวแม่นะครับเนาะ นี่ตัวลูกเพิ่นครับ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี่ เออ 32,000 นี่ได้ลูกตัวนี้แหละ
ลูกตัว
เป็นแดงเข้มแดงบด เอาเน้นเบิ่งลูกครับ 32,000 ได้ตัวนี้
ครับ แม่เพิ่นก็มีแค่เชือกกินดังแค่นั้นนะครับ
อ่ะ แม่มีหม่องติก็คือเชือกกินดังว่าซั่นพี่น้อง เอ้า นี่แหละ นี่แหละครับ
ครับ รอยเชือกกินดัง
นี่ก็มีแค่นั้นแหละครับพี่น้อง นิดๆ หน่อยๆ นะครับเนาะ
ราคาก็ต่อรองได้
เพราะว่าราคามันก็ 32,000 หนึ่งไหมพี่น้องครับ ต่อรองได้อีกไหม
แม่นครับ ต่อรองได้
นี่นะครับ 32,000 การต่อรองนี่กับเพิ่นลดให้หน่อยได้หลาย คือตามระยะทางที่พี่น้องเอาเด้อ มันอยู่ไกลส่ำใดจังซี่นะครับ
นี่ครับ ถ่ายยืนทางนี้
นี่ถ่ายยืนทางนี้
ลูกย่างหนาเลยนะครับ
มุมนี้สวยนะครับนี่ 32,000 เอาผู้ใดบ่เอาก็ให้ผู้อื่นเอาก็ได้พี่น้องครับ เออ นี่เบิ่งราคาไว้นะครับเนาะ นี่คู่นี้บ่พลาดดอกพี่น้องครับ ผู้ใดซ่านี่คือโดนนี่ก็สิเสียโอกาสไปได้ล่ะ
แม่นครับ
แม่ทับให้แล้วเด้อครับตัวนี้
แม่ทับแล้วครับ แม่ทับได้จะเข้ารอบที่ 2 แล้วครับ
ครับผม นี่ไหม เอาเบิ่งมุมไหนก็คุ้ม คิดไปเรื่องใดก็คุ้ม ถ้าตีเป็นโตแล้วนะครับ นี่ 32,000 นี่
ราคานี่ก็ต่อได้
เบิ่ง โอ้โห ต่อได้ทุกตัว งัวบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อเห็นเปิดจังซี่ก็ตามราคางัวเพิ่นได้มานั่นแหละพี่น้องครับเปิดให้เบาๆ
บ่มีตำหนินะครับ ครับ
ไปเลย แบ่งกันไปเลี้ยงครับผม ตัวต่อไปครับ
ครับ เอาเป็นแม่ท้องทางนี้ก่อน
ทางนี้มีแต่งัวท้องเด้อพี่น้องครับ ก็สิมีงัวแม่ลูกอีกอยู่ เดี๋ยวจังเบิ่งกัน ท้องนี่ โอ้ มีแต่ตัวเต็มๆ เลย เอาตัวใดครับ
เอาตัวนี้ครับ เดี๋ยว
เอาตัว อันนี้งัวท้องหรือแม่ลูกนี่
งัวท้องครับ
งัวท้องนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ขึ้น เห็นนั่นงัวน้อยมาเล่นนำ นึกว่าแม่ลูก
ครับ ตัวนี้สูง 147 นะครับ
ตัวนี้สูงใหญ่นะครับ ตัวจริงๆ นี่สูง 147
สูง 147 ท้องจะเข้า 5 เดือนแล้วครับ
ท้องจะเข้า 5 เดือน เอาพี่น้องเบิ่งมุมนี้ก่อนนะครับเด้อ ท้องจะเข้า 5 เดือน ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกที่ 2 ครับ ท้องพริกแดง
ท้องพริกแดงนะครับเด้อ ท้องพริกแดง
หนาๆ เลยนะครับ
ตัวนี้ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวเปิด 29,000 บาทครับ
โอ้ย บ่แม่นดอก เอาใหม่กันนะครับ
29,000 ครับตัวนี้
มันก็ถืกโพดพี่น้อง 29,000 สูงเกือบ
ถืกครับ
150 เด้อครับ เบิ่งอยู่เนี่ย ตัวบักใหญ่นะครับเนาะ
ประกันท้องประกันตำหนินะครับ
อันนี้คืองัวท้อง <laughs> คืองัวท้องนี่พี่น้องครับ
ครับ
นี่ แต่งัวท้องก็ 20,000 กว่า ตัวบักใหญ่
ครับ
คิดเบิ่งเอา เอา
ตัวนี้หางจะสั้นนะครับ
หางสั้นว่าซั่นพี่น้องครับ เอา
ไอ้ขนหางมันถืกไฟนะครับ บ่ได้
โอ้ หมายถึงอันหางสั้นนี่บ่แม่นหางขาดเด้อ ขนหางมัน
บ่ได้หางขาดครับ มันถืกไฟครับ
ปลายหางนี่บ่ได้ขาดเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่
ครับ
นี่แหละครับ
มันยังหางอยู่แต่มันถืกไฟนี่ครับ ฮอยไฟนี่
นะครับ นี่ ตัวนี้ สูงใหญ่เด้อครับ 29,000 อันนี้ต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้อีกครับ ต่อได้
กับหม่องติก็สิมีปลายขนหางนั่นแหละครับผม
แม่นครับ หางบ่ได้ขาด หางก็เหลืออยู่ครับ เดี๋ยวมันก็นี่
เดี๋ยวมันก็โป่งใหม่ครับพี่น้อง นี่ เล็บบ่มีปัญหา เดี๋ยวสิเบิ่งข้างซ้ายของงัวนะครับเนาะ นี่หน้าตา เขาสั้นๆ หนึ่ง
ครับ เชื่องๆ นะครับ
งัวก็ยังสดๆ ดีอยู่พี่น้องครับ นี่ ด้านซ้ายของงัวนะครับเนาะ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ๆ นะครับ นี่ ตัวใหญ่ๆ เลย
ใหญ่ครับตัวนี้
เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางท้ายนะครับเนาะ เดี๋ยวผมอยากว่ามาทางนี้กัน เสร็จละ ตัวนี้เป็นเครื่องอมนะครับเนาะ ก็เป็นเครื่องดำ 60 เปอร์เซ็นต์อยู่หรือเบื้องนี้ก็ได้ นี่ อ่ะ ให้เบิ่งมุมกว้างๆ ตัวต่อไปครับ
ครับ แม่ท้อง 8 เดือนครับตัวนี้
ท้อง 8 เดือนอยู่ทางนี้เด้อครับพี่น้องบัดนี้ เออ นี่ โอ้ ตัวนี้ก็ใส่ 140 บวกอยู่มั้ง
ครับ 142 ครับตัวนี้
142 เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ ตัวนี้ก็มีลึงอยู่นะครับ ลึงน้อยหนึ่ง
เออ มีลึงนิดนึงนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ท้องพ่อใดก็ตัว
ตัวนี้ท้องกับช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตท้องจักเดือนแล้วก็
ตัวนี้ท้อง 8 เดือนครับ
ท้อง 8 เดือน ใกล้สิคลอดแล้วตัวนี้แหม
แม่นครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ 29,000 บาท ต่อรองได้
นี่ 29,000 ต่อรองได้พี่น้อง
ครับ
เอาซื่อๆ ซะ ที่ถ่ายมานี่ครับ ยังพอไปต่อไปนั่นได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ ราคานี้ก็ต่อรองได้
ต่อรองได้ แล้วก็งัวลูกใดก่อนนี่ตัวนี้
ตัวนี้ลูกที่ 2 ในท้อง
ลูกที่ 2 อ่ะ เบิ่งมุมนี่แล้วก็สิพาเบิ่งมุมสูงๆ จักหน่อย จะได้เห็นทุกๆ สัดส่วนนะครับเนาะ เล็บบ่มีปัญหา เอา แขนดีเต็มดี อันนี้คืองัวท้องใกล้สิออกแล้วนะครับ
จนมันนั่นถ่ายนี่แล้วครับ
นี่ถ่ายมันลั่นลงแล้วข้างหลังมันพี่น้อง อ่ะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องอมคือกันนะครับเนาะ ก็ถือว่าราคาน่าเลี้ยงเลยล่ะครับผม
แม่นครับ ราคาน่าเลี้ยง
เออ ก็ส่ำเลี้ยงงัวสองตัวเลยพี่น้องครับ 20,000 กว่านี่
ครับ
อ่ะ นี่มุมนี่ก็เบิ่งแล้วก็บ่เห็นปานบ่เห็นด่างบ่มีหยังนะครับ ตำหนิบ่มีดอกนะครับ
ตำหนิบ่มีครับ
ตำหนิไม่มี อ่ะ นี่ จมูกดำนะครับตัวนี้ อ่ะ เบิ่งชัดๆ นะครับเนาะ อ่ะ แข้งขาหน้าขานี่ดำนะครับเด้อ เอา สูง 142 เด้อครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้ 20,000 เท่าไหร่กันต้น
29,000 ครับ
29,000 แม่นพี่น้องครับนี่ พอเอาคักบ่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ ตัวต่อไปครับ
ครับ แม่โบดครับ โบดตัวนี้ก็ท้อง 7 เดือนครับ
ตัวนี้ผมว่าก็เป็นจัดว่าตัวที่เด็ดอีกหนึ่งของคลิปนี้นะครับเนาะ
ครับ
ท้องจักเดือนกันน้องต้น
7 เดือนครับ
7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องครับ 7 เดือนแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมหามุมจักหน่อยกันพี่น้อง 7 เดือน สูง ท้องพอได้ครับ
150 ครับตัวนี้
สูง 150
ท้องที่ 2
ลูกที่ 2 ตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ
ผสมกับพริกแดงครับตัวนี้
หนาลึกดีพร้อม ผสมกับพริกแดง เป็นงัวโบดแบบจัดเต็มเลยเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
ลูกที่ 2 ไทยกับพริกแดง จักเดือนก่อ
ตัวนี้ท้อง 7 เดือนครับ
7 เดือน ตัวนี้ต้นเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ 45,000 บาทครับ
45,000 พี่น้องครับ ผู้ใดมักสายโบดก็เอาตัวนี้ไปพิจารณานะครับเนาะ
ครับ
เออ อย่าคิดนาน ตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้อง ใหญ่ๆ ตัวจริงๆ นี่ 150 ได้เด้อครับเด้อ อย่างต่ำนี่
ครับ
นี่เป็นโบดแล้วก็พวงหางนี่ดำปึดเลยครับพี่น้องครับ โบดทั้งตัวนะครับเนาะตัวนี้ สิย่างอ้อมๆ ให้เบิ่งนะครับ
ครับ ตำหนิบ่มีครับตัวนี้
ตำหนิบ่มี งัวใหญ่บักคักเลยล่ะตัวนี้ ต้องมาเบิ่งตัวจริงเอาแค่ 45,000 นะครับเนาะ 45,000 นี่ไหม หน้าตาก็ถือว่างามเลย หลังนี่ย่างเปนะครับพี่น้องครับ หลังนี่ย่างเป หูสั้นหูยาวพี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะ เบิ่งบ่ชัดก็ซูมเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง หรือแคปไว้ก็ได้ เบิ่งทีละจุดไปนะครับเนาะ บางทีอาจจะถ่ายเร็วอาจจะเบิ่งบ่ทันก็ให้แคปไว้ หรือย้อนเบิ่งไปเบิ่งมาเอา หนอกบักตั้งเลย นะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อ ผมเบิ่งข้างนี้ก่อน อึ๊บ ข้างนี้ชัดๆ ก่อน เดี๋ยวเด้อลูก นะครับเด้อ
แดดกำลังมาพอดี
แดดกำลังมาพอดี พี่น้อง ตัวนี้งามเลยล่ะ
งามครับตัวนี้
45,000 ตัว
ครับ ต่อรองได้อีกครับ
ต่อได้อีกเด้อพี่น้องครับ เบิ่งเอา ตัวต่อไปครับผม
ครับ แม่แดงเข้มเลยครับ แม่
ผู้ใดเห็นสีบ่ชัดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ นี่ สีก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทวนให้ ต่อไปออกจากงัวบด เดี๋ยวสิไปเบิ่งแดงเข้มนะครับ เดี๋ยวทวนมื้อนี้ก่อน แต่สีจริงๆ งัวหัวโล้นจังเบิ่งกัน ตัวนี้แดงเข้มต้องถือว่าเป็นงัวที่สีแดงเสมอกันดีนะครับเนาะ แล้วก็โครงสร้างที่ใหญ่
แม่นครับ
แล้วก็เหลียวไปนี่เห็นจังหวะการยืนบ่พี่น้องครับ ยกเนาะ ใหญ่ พี่น้อง
นี่ท้อง 8 เดือนนะครับนี่
ท้อง 8 เดือนเด้อครับพี่น้อง สูงเท่าไหร่น้องต้น
ตัวนี้สูง 148
สูง 148 ท้อง
แม่นครับ
8 เดือน ลูกใดครับนี่
ลูกที่ 2 ครับ ท้องกับวีโก้ 2 ล้านครับตัวนี้
ท้องกับวีโก้เด้อพี่น้องครับ 2 ล้าน โครงสร้างสูงใหญ่บ่ครับ
แม่นครับ
ลูกที่ 2 แดงโบดครบเครื่อง นี่หน้าตาเป็นงัวโบดเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
แดงกว่าหมู่เลยแหละ พวงหางก็ยาวดีเลย โคนหางก็ถือว่าใหญ่นะครับเนาะ นี่ดำสนิทเด้อครับเด้อ เครื่องบดสนิท เดี๋ยวผมจะอวยให้เบิ่งอีก ข้างซ้ายเบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่งข้างขวาของงัวนะครับ ที่เบิ่งสีเราสิถามราคาข้างนี้ให้เบิ่ง นี่
ยืนงามๆ ครับ
อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆ เป็นงัวที่ยืนงามยืนยกนะครับเนาะ เอา หาหน้าทางนี้ลูก ตัวนี้ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ต้นเปิดไว้ 49,000 บาทครับ ต่อรองได้
49,000 หนึ่งไงพี่น้องครับ ผมว่าเราสิเปิด 50,000 กว่าบ่แม่นนะครับเนาะ
บ่ครับ
หลายๆ คนอาจจะทายผิดในใจคือผมเลย มันตัวใหญ่เด้อครับเบิ่งจริงๆ
ใหญ่ๆ
นี่ ใหญ่แดงดี
แปะๆ เกือบ 150 เลยครับ แม่น ว่าดีๆ
เกือบๆ 150 พุ้นนะครับพี่น้อง
เป็นงัวที่
นี่ ตำหนิบ่มีหยังมันบ่ครับนี่
สีแดงโบดครบเลยครับ แดงนี่แดงเข้มสุดๆ แล้วครับ
อันนี้ถือว่าเป็นแดงบักคักเลยนะครับ แล้วก็
แม่นครับ
เป็นงัวที่ลำตัวบักยาวนะครับ เบิ่งใกล้ๆ อยู่นี่ ตัวยาวนะครับเนาะ เบิ่งกล้ามเนื้อ
ครับ
ทางท้ายนะครับ
เป็นงัวที่เชื่องครับ นิสัยดี
เชื่องๆ นิสัยดี ยกๆ เอา ดูมุมนี้ให้เห็นชัดๆ นะครับเนาะ เออ นี่ยกดี อันนี้ผมเน้นให้เบิ่งความสมส่วนนะครับเด้อ ที่ถ่ายมุมนี้นะครับเนาะ นี่เบิ่งการยืนนะครับ นี่ มายืนปานนางงามจ้ะพี่น้องครับ นี่ เบิ่งชัดๆ เบิ่งขวัญเบิ่งหยัง เอา เบิ่งมุมสูงมาเลย เอา พอเอาสุดโตเลย
พอเอาครับ
พอเอาสุดโต ผู้ใดมักงัวใหญ่แบบนี้พี่น้องครับ มีโอกาสให้ลูกเงินแสนคือกันตัวนี้ก็ได้
น่าเลี้ยงครับ น่าเลี้ยง
นี่ น่าเลี้ยงมากๆ เลยตัวนี้ นี่แดดมันแล้ว ตัวต่อไปเอาตัวไหนตัว
ตัวต่อไปครับ แม่ท้องหัวโล้นครับนี่ครับ
นี่หัวโล้นตัวนี้ก็เต็มดีนะครับนะ
ครับ เต็มบักคักเลยครับตัวนี้
พี่น้องเดี๋ยว โอเคครับผม โอเคละ เอาตัวนี้ให้พี่น้องทายในใจไปก่อนคือกัน ผมก็บ่ฮู้ราคาจักตัวแล้วครับ ตัวนี้ท้องพ่อใดครับน้องต้น
ตัวนี้ท้องกับทศพลครับ
ทศพล
ครับ
จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องได้ 5 เดือนครับ
ตัวนี้ท้อง 5 เดือน ตัวนี้เป็นงัวโบดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับแดงโบด
ท้องได้ 5 เดือน เป็นงัวแดงโบดเนาะ หางที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ นี่ เป็นหัวโล้นก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว ข้างขวานี่ก็บ่มีปาน เออ นี่นะครับ เดี๋ยวสิ โอ้ย เบิ่งสีซื่อๆ ดอกพี่น้อง ท้องทศพลตัวเต็ม
ตัวนี้ ดีนะครับ ท้อง 7 เดือนครับ จำผิด
โอ้ 7 เดือนนะครับเนาะ
ท้องทศพล 7 เดือน
ทศพล 7 เดือน บางทีว่าหลายตัวอาจจะจำผิดได้อพี่น้อง
ตัวนี้ท้อง 7 เดือน
เบิ่งหน้าตานะครับเนาะ นี่เบิ่งเอา หน้างามๆ
แต่ว่า นี่นะครับผม ความหนานี่สุดยอดครับตัวนี้
หนาเต็มดีนะครับ
แม่นครับ
ประเภทผู้ใดบ่มียุบ ผู้ใดอยากได้แบบนี้นะครับเนาะ
ท้าย ตัวนี้ 147 ครับ
สูง 147 หลังเป๊ะๆ ตัวนี้ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 46,000 บาทครับ
อ่ะ 46,000 เด้อพี่น้องครับ หลักสี่หนึ่งพี่น้องครับ นี่แหละ นี่ หลักสี่เป็นงัวโบดนะครับเนาะ ก็สิเบิ่งข้างขวาของงัวพี่น้องนี่ ไปเบิ่งท่ายางท่าก้าวขา ตำหนิบ่มี เออ นี่เบิ่งชัดๆ
ท่านี่ ท่านี่
ตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง ท่านี่บัดนี้ นี่ 46,000 ต่อเอา
ครับ
ท้องประมาณ 7 เดือนนะครับเนาะ นี่งัวไทยแต่ละมุมก็สิบ่คือกันนี่พี่น้องครับ บางทีมุมไทยจังหวัดไทย สีหมู่นี่เนาะ
ครับ แต่ว่านี่หนา
แต่ว่าตัวจริงนี่หนาใหญ่นะครับ 46,000 พี่น้องครับ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ เออ เนาะ มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดหลาย
ครับ มีที่เด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้น
ที่เด็ดหนาใหญ่ๆ ก็มีนะครับเด้อ ตัวไหน ตัวต่อไปตัวหุ่นบ่
ครับ เอาตัวแม่ขาวก่อนครับ
เอาที่เด็ดงัวขาวหัวโล้นก็มีให้นะครับ เบิ่งแล้วเห็นเป็นงัว F เด้อครับ F1
ครับ F1 ตัวนี้
เอาสีกำลังมาเบิ่งชัดๆ พี่น้อง เบิ่งมุมนี่ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นงัวขาว
ขาว F1 ครับตัวนี้
ขาว F1 เดินลูก เดี๋ยวไว้ใส่แสงคักๆ กัน เดินมาอีกลูก เออ F1 มีใบบ่ครับตัวนี้
มีใบครับ เอกสารครบครับ
ตัวนี้ F1 มีใบเด้อครับเด้อ
ครับ ตัวนี้ผสมได้เดือนหนึ่งครับ ผสมอเมริกา 779
อันนี้ท้องเป็นนี่
ยังบ่ได้ตรวจท้องเลยครับ
อันนี้ยังบ่ทันตรวจท้อง
แม่นครับ
145 ได้อยู่เด้อ ยังต่ำๆ
ครับ 145 บวก
15 บวกๆ นะครับเนาะ ตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง 145 บวก เป็นสาว
ครับ
คันแม่นท้องแรกเนาะ
แม่นครับ ตำหนิบ่มีครับ
ตำหนิบ่มีตัวเปิดเท่าใดนี่
F1 นะครับ ตัวนี้ตัวเปิดไว้อยู่ที่ 32,000 บาทครับ
32,000 อันนี้ปันเดือนร้อยพี่น้อง อันนี้พร้อมใบเด้อครับ ได้
ครับ F1 พร้อมใบครับ
แข้งขาโยงดีอยู่สำหรับงัวขาวแม่นี่ก็ได้
ผสมอเมริกา 779
อเมริกา 779 นะครับ เอาเบิ่งมุมนี้ก่อนพี่น้อง นอกตั้งหลังตรง โตยาวโตสั้นส่ำใดนะครับ ขยับขึ้นมาเบิ่งมุมนี้
ราคานี่ต่อรองได้ครับ
ต่อได้อีกนะครับเด้อ นี่เบิ่งท่ายางบ่มีปัญหา เออ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิไล่ไปข้างนี้นะครับ เออ นี่ F1 หมายเลข 657 เนี่ยเด้อพี่น้อง หมายเลข เดี๋ยวเด้อ ผมเหยียบหนามจะได้บุ <laughs> อึ๊บ นี่ เสียเบิ่งข้างขวาของแม่นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ผมเหยียบหนามจะได้บุ อึ๊บ เออ นี่ เสียเบิ่งข้างขวาของงัวนะครับเนาะ นี่ 32,000 หนึ่งไหม นี่เบิ่งมุมขวานะครับเนาะ นี่ผู้ใดแบบขาว มักขาวๆ เนียนๆ นะครับ ตัวนี้เลย
สายพัฒนาครับตัวนี้
สายพัฒนา F1 นะครับเนาะ นี่ ตัวต่อไปครับน้องต้นครับ
แม่แดงทองครับ
โอ้ สองตัวนี้ถือว่าไซส์ใหญ่เกือบ 160 เลยเด้อพี่น้อง นี่ 150 กว่าๆ ไปหลายแล้วล่ะ
ครับ ตัวนี้สูง 152 ท้อง 3 เดือนครับ
152 ท้อง 3 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับมารวยครับ SK 594
ตัวนี้ท้องกับมารวย SK 594 เด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ ลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่ 2 ครับ
ลูกที่ 2 นะครับเนาะ ตัวนี้ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ต้นเปิดไว้ 49,000 บาทครับ ต่อรองได้
49,000 คือตัวนี้ไต่ 152 นะครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยนะครับเนาะ นี่ใส่ 152 ยาวโบดดีพร้อม ลูกที่ 2 นะครับเนาะ อ่ะ นี่แดด
ครับ เชื่องๆ
มาแล้ว สีชัดๆ
เปลี่ยนเขาให้เรียบร้อยครับ
แม่กระทบเฟรมใหญ่ๆ เปลี่ยนเขาให้นะครับ เล็บบ่มีปัญหา
ครับ
เบิ่งสีชัดๆ บัดนี้ ยังมีใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้อง นี่ 49,000 มันบ่ต้น
แม่นครับ ต่อรองได้ครับ
49,000 แม่นพี่น้อง นี่ เอามาเบิ่งตัวจริงเอาได้สิว่าตั๋วกันนะครับเนาะ ผู้ใดพอมาได้นะครับ เครื่องบดนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ นี่เบื้องหลังตรงนี้นะครับ ตำหนิบ่มีเนาะ
แม่นครับ ตำหนิบ่มีครับ
ตำหนิไม่มี เดี๋ยวครับ เบื้องข้างซ้ายของงัวกันพี่น้องครับ มีปานมีหยังบ่ พี่น้องเพิ่นก็อยากเห็นนะครับ ตัวนี้บ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อ ตัวใหญ่เลยล่ะ สูง 152
ครับ
นี่ เลือกเอาพี่น้องครับ นี่เด็ดเลย ย่างเบิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่ ใหญ่เลยครับ ตัวต่อไป ตัวนี้บ่ต้น
แม่นครับ ตัวนี้ครับ
ตัวนี้งัวท้องเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมย่างอ้อมทางไปกัน บุญชูย่างเลย จักเลยยังปักตีนบ่ อึ๊บ ไว้ซ้ายนิดนึงครับ ไว้ซ้ายไป ให้มันหันข้างที่แดดจะได้เห็นชัดๆ
ใหญ่ๆ ครับ
ไปลูก
ท้องแรก
ซ้ายไปอีกนิดนึงลูก เดี๋ยวได้พี่น้องมุมอาจจะบ่ทันชัดปานใดนะครับเนาะ ตัวนี้ใหญ่บักคักเลยนะครับเด้อ เป็นงัวท้องแรก
ท้องแรกสูง 155
สูง 155 นะครับเนาะ บักใหญ่ ตัวนี้สีแดงเข้มกว่าที่เห็นนะครับ ท้องแรก ท้องพ่อใดครับน้องต้น
ตัวนี้ท้องกับใจแอนครับ
ใจแอน ท้องจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้ท้อง 5 เดือนครับ
ท้อง 5 เดือน ป๊าด พี่น้องครับ มาเบิ่งตัวจริงเอา นี่ ท้อง 5 เดือน สาวท้องแรก หนังหนา เบิ่งหนังคอเอานะ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวเปิดไว้ 79,000 บาทครับ
79,000 คือมันตัวบักใหญ่นะครับ เบิ่งตามสภาพตามเนื้อผ้านี่แหละ
ครับตัวนี้ก็จะมีแค่ติ่งนมน้อยๆ นะครับ
มีติ่งนมนิดหนึ่งนะครับ หม่องอื่นบ่มีเนาะ นะครับ
แม่นครับ
ตำหนิ ก็ที่มี จริงๆ มันบ่เป็นตำหนิดอกติ่งนม แม่นครับ แต่เพิ่นบอกไว้นะครับเนาะ
แต่ว่าแจ้งไว้
สำหรับผู้บ่มักนะครับ นี่
แต่ว่าท้ายนี่ย่างหนา
ย่างครับ บึก บัดนี้เบิ่งเงาหางพี่น้อง โคนหางบักใหญ่ ไปเลยครับบัดนี้ นี่นะครับเด้อ อ่ะ เบิ่งบึกๆ เลยล่ะตัวนี้ อาจจะเบิ่งข้างขวาอีกนะครับนะ ข้างขวาบ่มีปานบ่มีด่าง ขาบ่ถกบ่ถอน อ่ะ เบิ่งใหญ่ๆ ชัดๆ เนี่ยพี่น้อง อ่ะ ตัวใหญ่ๆ นี่นะครับเด้อ อ่ะ มาเบิ่งเอานะครับ นี่นะ ตัวใหญ่ๆ เลย 70,000 เท่าไหร่ครับน้องต้น
79,000 บาทครับ
79,000 เด้อพี่น้องครับ หลายคนว่า 79,000 ยามใดสิได้คืน มันออกลูกมาตัวเดียว บางทีมันได้ขวมตัวแม่มันพุ้นพี่
ครับ
บางตัวได้จะเป็นแสน แสนขวม หมู่ตัวใหญ่ๆ หนาๆ แบบนี้
ต้องมาเบิ่งตัวแท้
ต้องมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับ แม่นครับ พี่น้องเด้อ
บัดสิว่าในรูปมันคือตัวน้อย แม่น แต่ว่าตัวแท้นี่ใหญ่ครับ
อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ หลังย่างเปพี่น้องเบิ่งมุมนี้จะเห็นแผ่นหลังที่มันเปนะครับเนาะ อันนี้สูงใหญ่บ่คักเด้อครับ ผมเบิ่งอยู่นี่ว่ามันสูง 160 พุ้นนี่ นี่ แต่ว่าเพิ่นว่าสูง 155 เด้อครับ นี่ เอา ใหญ่บ่คักเลยล่ะตัวนี้ เออ ถ้าโดนๆ ตัวนี้จักหน่อย เอา ผู้ใดหางัวใหญ่อยู่บ่ควรพลาดตัวนี้
โดนๆ จะได้ของใหญ่มา
แม่นครับ ตัวต่อไปครับน้องต้นครับ
ครับ แม่ลูกครับ
อ่ะ แม่ลูก
ครับ แม่ลูกหัวโล้น
แม่ลูกหัวโล้นนะพี่น้องครับ ทางนี้มีอีกอยู่นะครับเนาะ
เหลือสองเบอร์ครับทางนี้
เหลือสองเบอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวนะพี่น้อง อีหยังปักตีนมันสู้หลายๆ เดี๋ยวเด้อ หนามหนาม เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ มันอยู่ไสวะ เดี๋ยวในน้ำมันหนึ่ง อ่ะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่นะครับเด้อ ที่พาเบิ่งตัวนี้หัวโล้นคือว่าลูกเทพเลยนะครับพี่น้องครับ แม่นี่ใส่ 143 ที่ได้บ่ 45
ตัวนี้สูง 145 ครับ
เออ 145 ได้นะครับ โตยาวหลังตรงเป็นโล้นธรรมชาตินะครับ แม่เพิ่นนี่
ธรรมชาติ
ลักษณะเด่น สูง 145 ได้
ลูกย่างหนา
เดี๋ยวสิพางัวเบิ่งงัวลักษณะนี้นะครับ ให้ลูกแบบใดนะครับเนาะ พูดย่างหนา ลูกจักเดือนแล้วครับน้องต้น
ลูกได้ 5 เดือนครับ
5 เดือน ลูกพ่อใดบุ เนื้อหนังมาหลายๆ นะครับ
ตัวนี้ลูกของอันทศพลครับ
ลูกของทศพลนะครับเด้อ เป็นงัวโบดนะครับเด้อ ทั้งแม่ทั้งลูก โล้นธรรมชาตินะครับเนาะ
ครับ
ลูก 5 เดือน
ครับ
แม่ทับไปครับนี่
แม่ทับได้เดือนหนึ่งครับ
แม่ทับได้เดือนหนึ่ง ใส่พ่อใดครับ
แม่ทับกับอเมริกาครับ
แม่ใส่กับอเมริกาเด้อครับ คู่นี้งามนะครับเด้อ นี่ย่างหนา เดี๋ยวให้น้องเขาจอดกัน หลังตรงนี้ดีครับผม อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ไปแล้วนะครับเนาะ เออ อ่ะ เบิ่งมุมกว้างๆ เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาใส่กัน เดี๋ยวมันทุกถามราคาเร็วๆ ให้เนาะ เออ นี่แม่มันใหญ่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งจริงๆ
ใหญ่ครับ
ใกล้ๆ
เดี๋ยวลูกกำลังมา
เดี๋ยวลูกมาเกิน อ่ะ นี่สองรุ่นสาม คู่นี้ต้นเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ 49,000 บาท
คู่นี้ 49,000 ไหมพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อ สิเบิ่งลูก น้องจะเบิ่งไอ้ จากท่าใกล้ๆ อยู่ดอกพี่น้องครับ ลูกมันนั่น มันมีงัวน้อยหลายอยากไปเนาะ เออ มันอยากไปหาหมู่ หมู่นั่งไหลขอๆ ก็ได้พูนอยู่กลางทุ่งพุ่น นี่ 49,000 ตัวเนาะ
แม่นครับ 49,000
พี่น้อง งัวคือถืกแต่ ตัวบักงามแหม เออ เด้อ เออ นี่ 49,000 นี่ ตัวนี้นะครับ แขนตัวเต็มดีนะครับเนาะ นี่ อ่ะ จุดกันลูก เออ นี่ เอา พอเห็นแล้วล่ะพี่น้องครับ 49,000 ขอรูปได้นะครับ
ขอรูปเพิ่มเติมได้
ขอรูปเพิ่มเติม เพราะว่ามันมีไอ้คู่หนึ่งอยู่ทางพู้น มันอยากไปหาหมู่นะครับเนาะ
งัวน้อยมันหลายตัว มันเลย
งัวน้อยมันหลาย อ่ะ ตัวต่อไปครับ
ครับ ตัวนี้เป็นสาวพร้อมผสมครับ
ตัวนี้งัวสาวพร้อมผสมแดงนะครับ เบิ่งแต่แม่เมื่อกี้ก็ให้ลูกจังซี่แหละพี่น้อง นี่ยืนสวยๆ เลย โอ้ ตัวนี้งามนะครับเด้อ สีแดงเข้มคือกันนะครับ แม่นครับ ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของ CY096 นะครับ
ตัวนี้เป็นลูก CY เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
แดงเข้มแดงใหม่นะครับเนาะ
ครับ เอกสารครบนะครับตัวนี้
อ่ะ เดี๋ยวลูก ไป เดินไปอีกแล้ว เดี๋ยวจะหันข้างให้มันสู้ทางนี้ เดี๋ยวเด้อ หามุมคาดีๆ กันพี่น้อง เดี๋ยวผมยืนทางนั้นแท้ สิว่างาม พี่น้องเห็นบ่ชัดซั่นดอก เด้อ ให้เจ้าเพิ่นจับให้ก็ได้
ครับ งัวกำลังจะเต็มครับ
เออ โอเค ทางนี้แหละครับ
ช่วงนี้กำลังมีหญ้า
อ่ะ ตัวนี้ลูก CY จักเดือนแล้วก็
ตัวนี้ได้ 18 เดือนครับ
18 เดือนนะครับ
พร้อมผสม สีแดงเข้มนะครับ ตัวนี้มันเป็นสัดแล้วรอบนึงนะครับ
เออ เอาครับ มาทางนี้ครับบัดนี้ เออ ให้มันยืนข้างให้แดดเลย เออ โอเค ทางนี้ อ่ะ กำลังสิพร้อมผสมนะครับเนาะ ตัวนี้
ครับ เป็นสัดแล้วหนึ่งรอบ
สูงเท่าไหร่ก่อนน้องต้นตัวนี้
ตัวนี้สูง 145 บวกอยู่ครับ
145 บวกเด้อครับเด้อ
หน้างามๆ ครับ
มุมนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ต้นเปิดไว้ 42,000 บาทครับ
อ่ะ 42,000 นะครับ เป็นงัวบดเด้อพี่น้อง
ครับ
42,000 นี่เบิ่งทางท้ายนะครับเนาะ เออ 42,000 อ่ะ นี่เบื้องหลัง
เอกสารครบนะครับ ลูก CY096
ตัวนี้มีเอกสารให้นะครับ
ครับ
มีใบมีหลอด เอา 42,000 ตัวใหญ่ๆ
ครับ
นี่แหละ เบิ่งมุมนี่
พร้อมผสมครับตัวนี้
พร้อมผสม นี่
คือมันขึ้นอีกรอบนึงนี่ผสมได้เลยครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อ หู
เช็คระบบสืบพันธุ์เรียบร้อย
ขอบหูดำ นี่แดงจนเหลี่ยมครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
อ่ะ นั่นขวนก็อยู่หลังนั่นออกหม่องนั่งนั่นแหละ อ่ะ เบิ่งทางยางนะครับบัดนี้ เอาวนขวานิดนึงก็ได้ เออ เดี๋ยวเบิ่งทางขวาอีกนิดนึงนะครับ วนนี้ครับ เออ โอเค ไป เอาไปจอดเลยบัดนี้ ฮึบ น่ากะ มื้อนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับผม
แม่นครับ
นี่ อ่ะ
ลูก CY เนี่ยเบิ่งหน้าก็รู้เลยครับนี่
นี่ เบิ่งตามันนะพี่น้อง เอา หาเบิ่งสีชัดๆ ตัวนั้นก็งามนะครับ ตัว 39 พร้อมใบตัว F นะ
ครับ ตัวลูกไอ้อเมริกา 779
ยังเด็ดนะครับพี่น้องครับ แนวนอกตั้งหลังตรงอันนี้ก็คือว่าสุดยอดแล้วนะครับนะผู้ใดหาเป็นแม่บอก
แม่นครับ
อ่ะ เด็ดครับ สำหรับคลิปนี้ก็พีพีฟาร์มก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
แม่นครับ มีอยู่ 13 เบอร์ครับ
13 เบอร์ก็
ครับ
ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ